สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show
ครับ
Today Show ของเราในวันนี้ช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูร้านร้านหนึ่งฮะอันนี้มาแรงมาก ลูกโต้งชนวัว
โอ้โหน็อตวรฤทธิ์แง่แง่
ลูกโต้งของคุณน็อตวรฤทธิ์เลยอร่อยมากฮะอร่อยอร่อยทุกเมนูเลย วิธีการคัดเลือกเนื้อ
นี่แล้วไม่ขายนั่นเหรอไอ้ยาดมอะยาดมอะ
เลิกแล้วเลิกแล้ว
ยาหมองอะไรเลิกเลยเหรอ
ใช่เขาเหลือไว้อันเดียวไว้ดมตอนที่แบบเสิร์ฟไม่ทัน
<laughs> เลิกจริงป่ะ
เพราะตอน เลิก
เลิกเลยเหรอ
หยุดเลยกอริลล่าเขาเอาไว้ดมตอนแบบเสิร์ฟไม่ทัน
เออเลิก
เออ
แต่อร่อยมาก เวลาเขา butcher เนื้อการเลือกเนื้อเป็นเนื้อไทย โอ้โห
ผมบอกจริงนะมาถูกทางแล้วน็อตเอ้ย
เกี่ยวกับเรื่องเนื้อ
เออโอ้โห
โอ้โหแล้วแบบเนื้อเขาเจ๋งจริง
มาถูกทางจริงมาถูกทางจริงนะ
ลูกโต้งชนวัวจริงๆอะสูตรต้นตำรับมันชื่อร้านโต้งชนวัวอยู่ที่พัทยา ซึ่งเป็นร้านดังนะจริงๆอะประวัติเขาเนี่ยขายตั้งแต่รุ่นคุณทวดตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วเขาย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่พัทยากัน จุดเด่นของเราก็คือเนื้อของเราเนี่ยเอาไปต้มในยาจีนก่อน 4-5 ชั่วโมง เพื่อให้ความหอมของยาจีนเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อ จากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาเนื้อทั้งชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมาหั่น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 แล้วก็เอาไปแช่ฟรีซก่อน ให้มันแบบหมักหมมตัวเองก่อนสักวันหนึ่งให้มันรัดตัวก่อน หลังจากนั้นเราค่อยเอาเนื้อที่หั่นแล้วเนี่ยมาตุ๋นในน้ำตุ๋นต่ออีกประมาณ 4 ชั่วโมง ถึงจะออกมาเป็นเมนูเหล่านี้ให้คุณกินได้ เนื้อที่พิเศษของเรา อันนี้เนื้อของเราเนี่ยเป็นเนื้อที่เกษตรกรชาวสิชนนครศรีธรรมราชเลี้ยง วิธีการเลี้ยงพิเศษก็คือใช้ธัญพืชเลี้ยงและบวกกับมะพร้าวเผา ถ้าคุณดมกลิ่นเนื้อดีๆอ่ะ มันจะมีกลิ่นอ่อนๆของมะพร้าวอยู่ด้วยในตัว
ไม่ใช่ง่ายๆด้วยนะก๋วยเตี๋ยว
แล้วผมว่าเขา happy ด้วย
คือที่มันไม่ง่ายๆเนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหนคุณรู้ไหม
อยู่ตรงไหน บางนา
เออ
โอ้โห ตรงนั้นน่ะถิ่นเลยอะ
ถิ่นนะ
ถิ่นเลย
คือแล้วมันมีกิมมิกนะเวลาในการขายเนี่ยมันจะมีทุกวันเลยนะเขาจะมีว่าที่ก้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะมีเลข
อะไร อ่า อ่า เออ อุ้ยตาย
มีชามแล้วก็จะมีแบบ lucky number เหมือนกับว่าวันนี้ถ้าอากิน
เหมือนลอตเตอรี่อ่ะ
เหมือนลอตเตอรี่อ่ะ
อุ้ยโชคดีอะดิ
ถ้าอากินตรงกับเลขที่เขา
ที่ตั้งไว้
กินฟรี
อย่างดีแต่ถ้าเกิดท่านกิน ตรงกับเลขที่เขาตั้งไว้สมมติชามละ100ก็เป็น 1,200 อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟรี
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟรีเหรอฟรี
ฟรีฟรีฟรี
ไม่ใช่
นึกว่าถ้ามุติว่ากินเยอะดีเอ้ยชามกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่าพลาดนะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เรื่อง
โอ้โหต้านทานไม่ได้เลยนะเนี่ย
ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นกระแสแรงมาก
ร้านนี้เลยเนี่ย
ใช่
แนบบางนาเนี่ยร้านนี้กำลังดังเลยไอ้น้อง
เฮ้ย
โทษครับโทษครับจะกวาดร้านครับโทษครับพี่
น้อง
หันหน้าดิ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยโทษตบแขกตบแขกตบแขก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ตายแล้ว
วันนี้มาหากันเลยครับพี่น็อตวรฤทธิ์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่ออสสวัสดีโก๊ะตี๋ครับ
พี่น็อตสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้
ผมไม่เป็นไรครับพี่คืนได้ครับ
โอ้ยสัตว์โอ้ ไม่เกรงใจยูนิงไอไดเลย
วันนี้มาถึงนี่นะครับผมยินดีต้อนรับครับผม
โอ้ร้านคุณร้อนแรงมาก
ได้ทำไมฮะ
อันนี้ใช่ไหมแนบบางนาใช่ไหมนี่ร้านคุณ
แนบก็ของเราเป็นห้องจัดเลี้ยงสัมมนาแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นลูกโต้งชนวัว
อ๋อเหรอ ไม่ทำงานพิธีกรแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับถ้ามีก็ทำครับมันไม่มีครับผม
อ๋อโอเคโอเค พี่ครับเราคุยข้างในได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
คือผมใส่สูทม ผมร้อนมากเลย
ใช่ใช่ใช่
ถอดสิครับ
แล้วใส่มาทำบ้าอะไรก็ไม่รู้
ลูกค้าคนสุดท้ายเพิ่งมาส่งตอนเช้านี่แหละ
จริงป่ะ
ครับผมเป็นอยู่ที่ไงได้
เอาเข้าไปในร้านดีกว่าไป
ไปไป
เต็มโต๊ะอย่างนี้เลยเหรอ
ครับอย่างนี้แหละครับผมเต็มโต๊ะแบบนี้เลยครับเมนูนี่แค่ส่วนหนึ่งของทั้งร้านนะครับ
โอ้โห เมนูมันมีอะไรบ้างอ่ะ
คือหลักๆเนี่ยเราขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะที่จะเห็นอยู่นี้
อ๋อมีทั้งเนื้อทั้งหมู
มีทั้งเนื้อหมูตัวนี้จะเป็นเนื้อตุ๋นนะครับซึ่งเอกลักษณ์หรือว่าจุดเด่นของร้านเราเนี่ยหรือว่าเมนูที่ขายดีก็คือตัวหม้อหินตัวนี้
หม้อหินนี่คือขายดี
หม้อหินนี่คือขายดีที่สุดทุกโต๊ะมาจะต้องสั่งเลย
คือตอนมาตั้งมันเดือดมากเลยนะคุณผู้ชมน้ำ
มันจะเดือดคือเราแก้ pain point ของคนกินก๋วยเตี๋ยวเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆน้ำซุปร้อนๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้จะชอบกินร้อนๆนั่งนอกเลยกลางแดดนี่ร้อนโอ้โห
เวลาผมมีเหลือน้อยครับ
อ๋อขอโทษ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 
เข้าเรื่องเลยครับ เราก็เลยแก้ pain point ว่าทำอย่างไรให้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันร้อนจนหมดจานหมดจานแล้วยังร้อนอยู่
อืม อ่า
อ๋อเออเว้ย
ก็เลยเอามาเผาในหม้อหินนี่แหละให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลา
เออ ทรงมันจะเหมือนแบบฝั่งเกาหลีเลยนะอันเนี้ย
ใช่ใช่
จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
ลักษณะแบบนี้เลย
ก็คือมีเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะฮะซึ่งเป็นน้ำซุป2ชนิดนี้ก็ไม่เหมือนกันอันนี้เป็นแบบตุ๋นยาจีนแล้วจุดเด่นของเราก็คือเนื้อของเราเนี่ยเอาไปต้มในยาจีนก่อน
อ่า
4-5 ชั่วโมงเพื่อให้ความหอมของยาจีนเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเนื้อ
อ่า อ่า
จากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาเนื้อทั้งชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมาหั่น
อ่า
แล้วก็เอาไปแช่ฟรีซก่อนให้มันแบบหมักหมมตัวเองก่อนสักวันหนึ่ง
อ่า รัดตัว
อ่า
ให้มันรัดตัวก่อนหลังจากนั้นเราค่อยเอาเนื้อที่หั่นแล้วเนี่ยมาตุ๋นในน้ำตุ๋นต่ออีกประมาณ4ชั่วโมง
อืม อ่า
ถึงจะออกมาเป็นเมนูเหล่านี้ให้คุณกินได้
อ๋อนี่แสดงว่าตัวเนื้อที่ใช้ทั้งหมดในการทำก็คือมีผ่านการทำมาต่างหากของมันอยู่แล้ว
ครับ วันหนึ่งก่อนขายต้องทำให้เสร็จเพื่อมาขายอีกวันหนึ่งทันที
โอ้ เราใช้เนื้ออะไร
เหรอ
เราใช้เนื้อ3ชั้นซึ่งเราเอาจากต้นทางเราเลือกเนื้อจากเกษตรกรที่เลี้ยงวัวมาเข้าโรงเชือดซึ่งเป็นครอบครัวหมดนะ
พี่ อ่า คือเป็นเนื้อไทยถูกไหม
เนื้อไทยหมดเราเล่นตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยเลี้ยงเองเชือดเองแล้วก็มีหน้าเขียงตัวเองที่กรุงเทพ
โอเค อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นเราจะได้เนื้อที่คุณภาพดีสดใหม่ในทุกวัน
ทีนี้มันก็จะมีก๋วยเตี๋ยวที่มีเส้นด้วยถูกไหมถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นน้ำตุ๋นยาจีน
ครับ อันนี้จะเป็นน้ำตุ๋นยาจีนอันนี้จะเป็นน้ำตุ๋น
แล้วก็มีเมนูข้าวที่พี่โก้กำลังกิน
อันนี้จะหมดอยู่แล้วกะเพราเนื้อตุ๋นโอ้โหคุณผู้ชม
ใช่ กะเพราเนื้อตุ๋น ก็คือเอาเนื้อตุ๋นนี่แหละไปผัดกะเพรา
ฟิลเป็นไง
เนื้อเขานุ่มมากแล้วรู้เลยว่าสิ่งที่พี่น็อตบอกว่าตุ๋นยาจีนเนี่ยได้กลิ่น
มันจะมีความหอมอ่อนๆมันจะไม่แรงจนเกินไป
ใช่
อ๋อ
แล้วเนื้อเราจะไม่ได้ตุ๋นจนมันเละยังมี texture ให้เราได้เคี้ยวอยู่บ้าง
เฮ้ยน้อง
ครับ
น่ารักจังเลยอ่ะกล้องไหนเปล่ากล้องเห็นเปล่าน้องน่ารักเลยครับสวัสดีครับอันนี้เด็กที่ร้าน
ฮะ อันนี้เด็กที่ร้านแล้วก็เป็นเด็กที่บ้านด้วย
จีบได้ไหม อ๋อนี่คือเมียคุณ
นี่คือภรรยาครับผม
ภรรยา
ใช่คนนี้มาที่โทรมาบ่นกับผมว่าผัวกำลังจะตายอะไรเงี้ยอ๋อได้คนหนึ่งอ๋อ
อันนั้นอีกคนหนึ่งครับ อันนี้คนหนึ่งอันนั้นชื่อก้อย
เอาขอโทษ โอ้โหเนี่ย
อัน นี้ก็เป็นเครื่องในเราก็จะล้างอย่างดีทุกๆวันจะล้างความสะอาดจนไม่มีกลิ่นเครื่องในหรือว่ากลิ่นเหม็นของเหม็นสาบของวัวนะครับผม
โอ้สวยมาก อาจารย์ลองไหม
อาจารย์มาอันนี้เนื้อเครื่องในวัวนะซึ่งเอามากับเมนูลวกจิ้มนี้
อะไรวะ อันนี้ไส้กรอกเห
อะไรอ่ะ
อันนี้ไส้กรอกแดงทอด
รอ
ที่เขากำลังนิยมกันอยู่เราจะทอดจนกรอบข้างนอก
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วข้างในจะนุ่มนะทานกับน้ำจิ้มของเราที่เป็นเอกลักษณ์นะ
อร่อย
อร่อย
ครับผม
อันนี้เป็นเมนูกลางวันเวลาคุณมาเปิดกี่โมงนะ
เปิด 11 โมงตรงปิด
ปิด
2 ทุ่มในวันธรรมดาจันทร์ถึงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิด
ทุกวัน
11 โมงปิด 3 ทุ่ม
ร้านลูกโต้งชนวัวอันนี้อยู่หลังเซ็นทรัลบางนา
เซ็นทรัลบางนา ซอยเซ็นทรัลบางนาเลยก็เลี้ยวเข้าซอยบางนาตราด23คือซอยเซ็นทรัลบางนา
คือขับเลยหน้าเซ็นทรัลบางนามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
ถูกต้อง
แล้วก็ตรงมา
มาตามทางเรื่อยๆผ่านโค้งมาอันนี้เส้นหมี่น้ำใสโบราณเรามีน้ำใสโบราณด้วยสำหรับคนไม่อยากกินน้ำตุ๋น
เยอะมาเยอะ
เจ๋งอันนี้ไม่ค่อยได้เห็นละ
ว่ายสิไม่ค่อยเห็นว่ายเอาธูปไหมฮะ
ไม่ใช่ดิ
มาแล้ว
อันนี้แหละพิเศษของเราก็คือเป็นเมนูช่วงมื้อเย็นของเราจะเป็นหม้อไฟนะซึ่งเราใช้น้ำยาจีนหอมๆเนี่ยซึ่งสามารถทานได้ตลอดเวลา
อันนี้คืออะไร โอเค
ครับพี่น็อต
เชงๆนะกับเนื้อที่พิเศษของเราอันนี้เนื้อของเราเนี่ยเป็นเนื้อที่เกษตรกรชาวสิชนนครศรีธรรมราชเลี้ยงวิธีการเลี้ยงพิเศษก็คือใช้ธัญพืชเลี้ยงและบวกกับมะพร้าว
อ่า
ฮะ
เผาถ้าคุณดมกลิ่นเนื้อดีๆอ่ะ มันจะมีกลิ่นอ่อนๆของมะพร้าวอยู่ด้วยในตัวจะมีความหอมของมะพร้าว
เฮ้ยแต่ตัวเนื้อหอมมากเลยนะยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล่แล้วก็ชิ้นเนื้อที่เราเลือกมาแต่ละชิ้น4ชิ้นเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นชิ้นที่เป็นยอดนิยมแล้วกันของคนที่ชอบกินนะอันนี้
อ่า
ก็เท่ากับว่าในตัวหม้อไฟก็จะมีเนื้ออยู่4
เนี่ย
part ถูกไหม
มีอยู่4 part ให้เลือกอันนี้เราขายเป็นเซตเนาะ
ครับ
แล้วก็จะมีเนื้อที่ยอดนิยมอันนี้คือเนื้อตรงช่วงกระดูกสันคอ
นอก นอก
อ๋อนอกมัน
กระดูกสันคอไม่มันซี่โครงวัวเนี่ยมี13ซี่ 13คู่ใช่ไหมอันนี้คือ4คู่แรกมันจะมีแค่ตรงนี้เท่านั้นเลยของวัวมันจะให้ความนุ่มสามารถกินเป็นชิ้นหนาๆได้มันจะนุ่มและแทรกไขมันอยู่นิดนึงอันนี้ในวัว1ตัวมีประมาณแค่3กิโลเอง
ครับ อ๋อเหรอ ได้เลยไหม
ได้เลยลองดูเอาแค่ผ่านน้ำนะให้มันพอสุกประมาณ 50-60% พอ
แค่ผ่านน้ำ
ไม่ใช่เว้ย
เอ้ยลงไปในน้ำด้วย
ลงไปในน้ำด้วย
ให้มันว่ายน้ำนิดนึง
อาจารย์ผมว่า part เนี้ย
อันนี้คือเนื้อสะโพกวัวก็คือก้นมันแหละจะมีไขมันน้อยหน่อยแต่จะเป็นเนื้อล้วนๆอะไรเงี้ยเป็นเนื้อแดงล้วนซึ่งเอามาลวกผ่านน้ำแค่พอสุกประมาณ
อ๋อ
60% แล้วกินมันจะนุ่มมากๆ
ผมว่าถ้าคนชอบทานเนื้อนะจำชื่อนี้ไว้เลยนะลูกโต้งชนวัวสมมติถ้าอยู่ในย่านของบางนาทั้งหมดมาได้เลยนะมันมีทั้ง part เนื้อแล้วก็ part หมูอันนี้เราอยู่แล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าการมียาจีนมันทำให้เรา
มันเหม็นยาจีนจนเกินไป
มันไม่ ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย
มันก็จะหอมๆนวลๆเป็นไงครับนุ่มไหม
นุ่มมากเลย
นุ่มนะ
พี่น็อตเล่าคุณผู้ชมอย่างนี้ครับสมมุติดูอันนี้อยู่แล้วคุณมานะเพราะว่าใน
อืม
part ของกลางวันเนี่ยเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวแล้ว part ช่วงเย็นที่เขาขายก็จะมีตัวหม้อไฟนี้เพิ่มเข้ามา
ครับ คือถ้าเกิดว่ามีเวลาถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้เร่งรีบเพราะกลางวันส่วนใหญ่ลูกค้าจะเร่งรีบ
ใช่กินเร็ว
จะ กินเร็วแล้วรีบไปถ้าลูกค้ามีเวลาอยากจะนั่งทานเราก็เสิร์ฟได้เช่นเดียวกันนะ
อ๋อโอเค
เนื้อยังไม่หมดนะนี่ยังมีอีกเนื้อส่วนหนึ่งชื่อ
ลองอาจารย์ลวกให้ หน่อย
rib cap rib cap rib cap หุ้ม
โหเนื้ออร่อยมาก
rib cap อีกทีอร่อยดี
นุ่มมาก
ดีอันนี้ rib cap นะก็ตัวนึงก็มีน้อยเหมือนกันอันนี้ใบพายเนื้อยอดนิยมอยู่แล้วใบพาย
อุ้ยโทษอุทาน อร่อยมาก เฮ้ย
ลองอันหนึ่งอันหนึ่ง
เดี๋ยวผ่านน้ำผ่านน้ำผ่านน้ำ
พี่น็อต มีโครงการจะขยายออกไปอีกไหม
จริงๆมันก็เป็น model study นะที่เราตั้งใจที่จะขยายสาขาไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเราก็ตั้ง
ขยายเองหรือว่าเราสามารถซื้อแฟรนไชส์ได้
ขยายเองขยายเอง ขยายเองขยายเองขยายเองซึ่งเราเนี่ยก็อยากวางรากฐานของสาขาแรกให้มันดีให้มันแน่นก่อนในทุกๆเรื่องเพราะว่าในการทำอาหารรายละเอียดมันเยอะในเรื่องของการบริการเองก็ตามวัตถุดิบที่เราคัดสรรมาก็ตามหรือว่าสูตรอาหารต่างๆนานาก็ตามซึ่งสูตรตอนนี้เราใช้วิธีชั่งตวงวัดเป็นกรัมทุกอันเพราะ
อ๋อ SOP ก็จะแม่นๆเลย
SOP แม่นเลยมันจะมาตรฐานหมดเนื้อชิ้นหั่นชิ้นเท่าๆกันเกือบทุกๆคำเป็นไง
โอเค เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
อันนี้อร่อย
บอกนะยังไม่ได้จุ่มน้ำจิ้มเนื้อหวานมาก
เนื้ออร่อยมาก
ซึ่งอย่างที่บอกไงเราเลี้ยงด้วยมะพร้าวเผาไงมันจะมีความหวานแทรกซึมอยู่ในเนื้ออยู่แล้วแล้วก็เราเลี้ยงด้วยปาล์มน้ำมันเนี่ย
อืม
จะสร้างไขมันดีให้กับวัว
อ๋อมันเลยฉ่ำอุ้ยโทษมันเลยกระเด็นแล้ว
มันเลยฉ่ำมันเลยฉ่ำแบบนี้นะครับผมลองอันนี้บ้างนะ
ลอง
ลิปแค ปดู
พี่นศแล้ว ลูกโต้งชนวัวนี่มันมายังไงอ่ะ
ลูกโต้งชนวัวจริงๆสูตรต้นตำรับมันชื่อร้านโต้งชนวัวอยู่ที่พัทยาซึ่งเป็นร้านดังนะจริงๆประวัติเขาเนี่ยขายตั้งแต่รุ่นคุณทวดตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2แล้วเขาย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่พัทยากันแล้วก็เปิดร้านโต้งชนวัวมาประมาณเกือบๆ40 ปีละเราก็กินมาเยอะแล้วร้านนี้รุ่นพี่แนะนำให้รู้จักแล้วเราไปชิมพอกินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรสชาติของน้ำซุปมันมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
อ่า
เราก็เลยลองไปคุยกับเขาดูขออนุญาตคุณพ่อเขาว่าผมชอบสูตรคุณพ่อนะ
อ่า
ขออนุญาตมาเรียนได้ไหมแล้วก็ขอซื้อสูตรได้ไหมเพื่อมาเปิดสาขาที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
ท่านก็ใจดีอนุญาตให้เรานำสูตรเนี่ยมาพัฒนาปรับปรุงจนมาเป็นร้านลูกโต้งชนวัวทุกวันนี้
ก็เท่ากับว่าพอเป็นลูกโต้งชนวัว
ให้พี่ออสเลยหนึ่งก่อนนะ
ก็มาจากของพี่น็อตแล้วถูกไหมอันนี้จะเป็นแบรนด์เราละ
มัน คือแบรนด์ของเราแล้วใช่แบรนด์ของเราแล้ว
ผมย้ำนะคุณผู้ชมขับรถเลยเซ็นทรัลบางนามาแล้วก็พอเลยปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆปักหมุดได้เลยพิมพ์คำว่าลูกโต้งชนวัวพิมพ์เข้าไปได้เลยแล้วก็จะมาแบบนี้
ครับ Google Map ลูกโต้งชนวัวได้เลยพิมพ์มาได้เลยลองมาที่นี่ได้เลยนะครับผม
พี่น็อตผมเห็นหลายๆโต๊ะสั่งอันเนี้ยคืออะไร
อันนี้คือข้าวเกรียบเกี๊ยวป่ามันเป็นอาหารที่เอาเกี๊ยวปลานำมาทอดจนกรอบอะไรเงี้ยมันจะมีความเค็มๆมันๆทานได้เรื่อยๆ
เฮ้ยอร่อย
จิ้มกับน้ำจิ้มของเรา
ยังไม่จิ้มนะมันหอมตั้งแต่ตัวปีกก่อนอันนี้ไม่ได้มาคุยเพราะว่าอันนี้เป็นเพื่อนกันนะไม่เกี่ยวรสชาติอาหารมันจะเล่าเองเวลาคุณมากินนะครับเราเดินตรวจครัวเขาทั้งหมดครัวเขาสะอาด
ครับ เราพยายามทำให้เป็นมาตรฐาน
พอ ครัวสะอาดมันก็จะสบายใจเพราะว่า live kitchen เขาจะอยู่ข้างหน้าเลยนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เขาต้องทำก่อนก็คือลูกค้าจะเห็นหมดว่าครัวเป็นยังไงอันนี้ผมพูดแทนคนมากินนะ
ครับ มาตรฐานอย่างที่บอกเราจะพยายามสร้างมาตรฐานให้เป็นมาตรฐานที่ทุกคนยอมรับได้ก่อนที่เราจะขยายไปที่อื่นต่อไปนะครับ
พี่น็อตพวกเครื่องในเนี่ยพอกินไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอันไหนสะอาดอันไหนไม่สะอาดอันนี้ไม่มีกลิ่นอันนี้อร่อยมาก
คือสะอาดหมดเพราะเราล้างตั้งใจล้างอย่างดีให้ล้างหลายๆรอบเพื่อให้กลิ่นคาวกลิ่นสาบมันหายไป
สะอาด เฮ้ยแต่กะเพราเนื้อตุ๋นกะเพราหมูตุ๋น
ดีไหม อันนี้เนื้อตุ๋นอันนี้เนื้อตุ๋นสำคัญอีกอย่างหนึ่งพี่อ้อลองเอา เนื้อหรือหมูที่ลวกเนี่ยมาจิ้มกับน้ำจิ้มเราซึ่งตัวพริกน้ำส้มเองเราก็ทำเองด้วย
อัน
อันไหนพี่อันไหน
เช่นเดียวกันเนี่ยอันเนี้ย
ทรงมันเหมือน
อัน
พริก
น้ำจิ้มห่าน
นี้ฮะ
น้ำส้มเนี่ย
พะโล้เลยนะ
แต่จริงๆเนี่ยเราทำสูตรพิเศษเพื่อให้กินแล้วเหมาะกับเนื้อกับหมูตุ๋นของเรา
ต้องเอาอะไรมาจิ้มนะ
เนื้อหรือหมูตุ๋นก็ได้หรือ
เกรงใจจังเลยลวกให้อีกอันหนึ่งได้ไหม
ได้เอาตัวนี้ยังไม่ได้กินนี่ตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดีแต่จริงๆเนื้ออย่างเงี้ยถ้าเนื้อเฉพาะตัวเนี้ยส่วนนี้นะครับผมซึ่งเป็นซี่โครงสันคอเนี่ย
หนอกมัน
กินเปล่าๆไม่ต้องจิ้มเพราะเนื้อมันมีเอกลักษณ์ของมัน
ใช่ใช่
ใช่
อยู่แล้ว
ต้องจิ้ม
อันนี้อร่อยมาก
ตัวนี้ไม่ต้องจิ้มเลยมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว
ผมถามราคาได้ไหมพี่น็อต
ได้
คือตั้งใจไว้ว่าไอ้ตัวหม้อไฟเนี่ยเท่าไหร่
ตอนนี้เซ็ตราคาไว้ไม่ให้เกินพัน
โอเค
แต่ได้หมดเลยนะทุกอย่างนี้ได้หมดเลยครบเส้นเลยมีพงมีผักมีเส้นเลยให้ไม่เกินพันคือเราก็อยากให้คนเนี่ยได้มากินของดีๆ
โห
ในราคาที่สามารถที่จะทานได้จริงๆเซตนี้2 คน 3 คนสบายๆ นะก็ตกคนละไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเอง
ใช่แต่การที่ได้เนื้อดีแล้วไม่มีกลิ่นเลยเนี่ยมันโอ้โหมันสุดจริงๆ
สำหรับคนรักเนื้อนะมันคือสวรรค์ของรักเนื้อ
คนรักเนื้อนะแบบเราอะเราชอบ
คือเราจะบอกว่าเราอะใส่ใจทุกๆอย่างในการที่เราเลือกมา
เอ้ยอันนี้อะไรครับตัว
อันนี้เป็นเส้นเล็กเครื่องในนะครับผม
เหมือนเนื้อใช่ไหม
อันนี้เนื้อ
โอ้โหได้กินเนื้อสักที
อันนี้เนื้ออันนี้เนื้อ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 อย่า
ตั้งใจวางจริง
พี่ลองเอาเครื่องในหรือเนี่ยจิ้มกับน้ำจิ้มที่ผมบอก
ลอ
อันนี้
ง
นี่ตัวนี้
อันนี้น้ำจิ้มเหลือง
น้ำจิ้มที่เราทำเองตัวนี้ เป็นไงมันจะดึงรสทุกอย่างขึ้นมาเลย
โอ้โห
ใช่ไหม
อร่อยมาก
ดีอ่ะ
นะ
คือน้ำจิ้มไม่ได้มากวนรสชาตินะแต่น้ำจิ้มสร้างรสชาติอีกรสชาติหนึ่งเลยอ่ะ
ถูก
มันยังมีความหอมในความเปรี้ยวของมันนะครับแล้วก็มันทำให้ตัววัตถุดิบยังส่งกลิ่นได้เหมือนเดิมเพียงแค่เพิ่มรสชาติเข้าไปให้มันแบบรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นอีกนิดนึง
สำหรับคนที่ชอบรสจิ๊ดจ๊ดนิดนึงเท่านั้นเอง
เฮ้ย work เวลากินหนึ่งมื้อแล้วเราได้หลายๆรสชาติอะผมว่าอันนี้มันเป็นคำตอบที่ดีนะสำหรับคนที่ชอบกินอาหารแบบเราไงครับแบบ foodie แบบเราอันนี้อะไรข้างหน้า
ครับผม อันนั้นกุยช่ายทอดเป็นของเพื่อนๆกันซึ่งเขาก็ทำกุยช่ายอย่างเดียวเขาไม่ทำอย่างอื่นเลยเพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชี่ยวชาญในกุยช่ายมากๆอันนี้เราก็ทอดจนกรอบนอกแล้วก็นุ่มข้างในอันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีของทางร้านเลย
เดี๋ยวเรา ไปสองอันแล้วไปสองอันแล้ว
ว่าทุกโต๊ะต้องสั่งตัวนี้ทุกโต๊ะต้องสั่งแต่
ที่แหว่งๆนี่ไป
เนื้ออร่อยมาก
จริงๆอ่ะนอกจากร้านเราจะเน้นเรื่องของอาหารที่ได้คุณภาพแล้วอ่ะร้านเราก็จะเน้นเรื่องของกิมมิคเล็กๆน้อยๆความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในร้านเนอะ
คือ
คือตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวชามก๋วยเตี๋ยวที่คุณกินทั่วๆไปเนี่ยปกติแล้วเนี่ยกินหมดก็หมดไปใช่ไหม
อ่า
แต่ของเรามีลูกเล่นคือทุกๆชามใต้ชามเนี่ยก้นชามเนี่ยมันจะมีเลขทุก
ได้
ฮะ
ชามไม่ซ้ำกันเลยซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีจับฉลากทุกเช้าว่าวันนี้ lucky number คืออะไรแล้วเราก็จะโชว์อยู่หน้าร้านว่า
เฮ้ย
lucky number คืออะไรเสร็จถ้าวันนี้คุณกินจนหมดชามแล้วได้ lucky number นั้น
สมมติ ผมกินแล้วเจอนี้
กินฟรีเลยครับชามนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ๋งเจ๋ง
กินฟรีเลย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ฮะ
วางไว้ยังไงต่อพี่น็อตสมมุติถ้ามีคนเป็นชายหรือว่าต้องกวานให้มันนิ่งก่อน
ก็ คือความตั้งใจเนี่ยเราก็อยากจะทำร้านนี้ให้ดีที่สุดก่อนลองผิดลองถูก run อยู่ไปเรื่อยๆ
รันอยู่
run ระบบต่างๆนานาให้มันแบบสมบูรณ์แบบที่สุดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดตอนนี้เรามั่นใจในสูตรอาหารเราแล้วว่าสูตรอาหารเราเนี่ยแทบจะเท่ากันทุกๆวันเพราะอย่างที่บอกเราชั่งตวงวัดทุกอย่างแพ็คเป็นถุงลูกน้องมามีหน้าที่เอาทุกอย่างใส่หม้อแล้วก็รอถึงเวลาปุ๊บก็เอามาเสิร์ฟให้ลูกค้าได้กินทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของบริการเรื่องของการปิดช่องโหว่หลังบ้านนานาเพราะว่าอาหารเนี่ยรายละเอียดมันเยอะมันมี
แข็งแรง แข็งแรง
SKU ที่เป็นส่วนผสมเนี่ยเป็นร้อยๆชนิด
detail เยอะ
เรา
detail เยอะ
มันเยอะถูกไหมสต็อกนานาพวกนี้คือเรากำลังโฟกัสในจุดนี้ก่อน
ครับ
พอเราแข็งแรงมั่นคงแล้วเนี่ยเราถึงจะพร้อมที่จะเดินออกไปจาก safe zone ของเราก็คือจากตรงนี้
วันนี้ชอบไหมพอเป็นได้ขึ้นลูกโต้งชนวัวจริงๆแล้ว
เอาจริงๆนะไม่น่าเลย
เหนื่อยใช่ไหม
โอ้โห คือจริงๆอะบอกตัวเองเสมอว่าไม่อยากทำร้านอาหารเลยแต่ว่าสุดท้ายมันหนีไม่พ้นเพราะว่ามันสิ่งที่เราชอบ
ร้านอาหาร
คนมันรักอะพี่เหมือนหนูอะโอเคหนูเคยเปิดนู่นนี่นั่นสุดท้ายวันหนึ่ง เดี๋ยวหนูก็ต้องเปิดร้านอาหาร
เดี๋ยววันนึงก็ต้องกลับมาใช่ไหมมันอยู่ในข้างในเรานะเราชอบจริงแล้วเราทำเราถามว่าเหนื่อยไหม
เราชอบกิน ของอร่อยแล้วเราอยากเอาของอร่อยที่เรากินให้คนอื่นได้กิน
ถูกต้องนี่ก็คือวัตถุประสงค์แหละ
พูดแทนลูกค้าโดยทางกล้องน่าจะเห็นอยู่แล้วว่าข้างหลังผมคนเข้ามาเต็มเลยเพราะนี่คือช่วงที่เที่ยงตรงที่เรามาถ่ายกัน
เขากำลังพักกลางวันแล้ว
ถ้าคุณเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับน้ำของก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ได้กวนรสชาติของเนื้อมากแต่น้ำของก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยมันจะส่งอีกรสชาติหนึ่งซึ่งเราไม่ต้องขับไปถึงพัทยาแล้วเราอยู่แค่บางนาเองแล้วก็ส่วนตัวเนื้อที่เขาเลือกใช้ทั้งหมดถ้าคุณชอบผมว่ามันใช่เลย มันคือเนื้อที่ดีมากอ่ะเขาทำ butcher เนื้อได้ดีมากอะครับการตัดแต่งของเนื้อสวยทุกชิ้นเลยแล้วก็
ไม่บางจนเกินไปนะ
ไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่ได้หนาจนเกินไปชิ้นที่หนาก็ทำให้เล็กลงเพื่อให้มันเกิดความนุ่มหนึบ
ได้มีให้ได้เคี้ยว ครับ
แล้วมันมีความหอมในเนื้อ
ไม่ใช่เขารู้จักการสไลด์เนื้อแบบเนื้อตัวนี้ควรจะตัดให้บางเพื่ออร่อยเนื้อตัวนี้เฮ้ยแม่งนุ่มทำให้มันหนา
ถูกต้อง ควรจะกินหนาๆจะได้เต็มปากเต็มคำแล้วคิดมาแล้วอย่างที่บอกเราเลือกซัพพลายเออร์ที่อยู่ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลย
ไอ้เขารู้
ผมเห็นข้างหลังคุณทำห้องไว้ทำอะไร
มีห้องจัดเลี้ยงสัมมนาด้วย
อ๋อก็คือถ้ามากรุ๊ปได้ฮะ
มากรุ๊ปได้จัดเลี้ยงสัมมนา
ได้กี่คนพี่น็อต
มีห้องขนาดเล็กก็10คนขนาดกลาง25คนขนาดใหญ่จุได้ถึง70คนประชุมเล็กๆก็ได้สัมมนาเล็กๆหรือ
ครับ
แล้วก็ออกมาเบรก
ว่างานจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ก็ได้ตรงนั้นก็จะมีอาหารอีกชุดหนึ่งบริการด้วย
โอเค
อ๋อ
ก็คือมีทั้งอาหารแล้วก็ห้องให้ใช้บริการด้วยนอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยว
วันนี้มาให้เห็นแล้วนะครับเพราะว่าร้านที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ก็คงเป็นลูกโต้งชนวัวเนี่ยครับเขามีที่จอดรถแล้วก็โดยพื้นที่สะอาดสะอ้านหมดแล้วก็เข้าล็อกทั้งหมดบ่ายๆวันหยุดแบบนี้ครับผมว่าคุณผู้ชมดูเสร็จมาได้เลยนะครับเพราะว่าร้านก็เปิดถึง2
ครับ
ทุ่มและนี่คือลูกโต้งชนวัวร้านเนื้อแล้วก็มีหมูอยู่ในร้านที่อร่อยมากและอยู่ย่านบางนาครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่น็อตมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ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 
ลองดูคุณผู้ชมครับวันหนึ่งคนหนึ่งที่ตั้งใจทำอีกอย่างหนึ่งในชีวิตขึ้นมาผมว่าในสิ่งใหม่ที่เขากำลังทำอ่ะมันยากมากกว่าจะเสร็จอาหารเป็นหนึ่งจานมันยากมากจริงแล้ววันนี้เขามีหลายจานมากลองดูฮะทั้งหมูและเนื้อนี่คือลูกโต้งชนวัวย่านบางนาครับโอเคบ๊ายบายวันอาทิตย์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยดี
สวัสดีครับ